ว้าวคลับเฮาส์นั่นดูดีมีสไตล์มากเลยอ่ะ นี่เป็นตึกของตระกูลลี่ก็จะต้องอลังการอยู่แล้ว เฮ้ยนางฟ้า
เพื่อเป้าหมายฉันต้องอดทน สวีเซินเซิน เธอต้องเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ให้ดีนะ สิ่งของหรูหราพวกนี้ได้มาจากเธอไปแล้ว เย้เขาหล่อมากเลย ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ก่อน สวีเซินเซิน อย่าลืมภารกิจวันนี้สิ ครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันต้องทำแบบนี้ คุณหลี่คะ ฉันสวีเซินเซินค่ะ
ฉันไม่รู้จักเธอ
<laughs> คุณลี่นี่ตลกจัง ในเมืองปักกิ่งไม่มีใครที่ไม่รู้จักฉันนะคะ
หลงตัวเอง
ปล่อยเขาไปไม่ได้ รอเดี๋ยวค่ะ แค่คุณให้เงินฉัน ฉันก็จะนอนกับคุณค่ะ
มาเสนอตัวถึงที่แบบนี้นะ ฉันไม่ชอบ
ถ้าไม่ลองจะรู้ได้ไงคะว่าฉันมีอะไรดี
เงินน่ะฉันมีอยู่แล้ว แต่ขอดูซิว่าเธอเหมาะสมกับราคาไหน
คุณลี่คิดว่ายังไงล่ะคะ
ราคาต่ำ
ไม่ต้องรีบตัดสินใจขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
งั้นขอเช็คของดูหน่อยแล้วกัน มาขายตัวยังแคร์เรื่องพวกนี้อยู่อีกเหรอ
ฉันก็กลัวว่าคนอื่นจะเห็นเดี๋ยวคุณจะไม่ชอบใจไงคะ คุณลี่จะอาบน้ำก่อนไหมคะ
อาบน้ำเหรอ เอาไว้ทีหลัง
งั้นเรามาคุยราคากันก่อนดีไหมคะ
ถ้าเธอทำดี รับรองราคาไม่ตกแน่
ฉันจะแกล้งทำต่อไปไม่ไหวแล้วนะ หวังว่าคุณลี่จะไม่ให้ทำให้ฉันผิดหวังนะคะ
หยุดพูดได้แล้ว
อะแกะไม่ออก กางเกงก็ยังไม่ได้ถอด ฮะ รีบร้อนจังเลยนะคะ
มานี่ ชิยุ่งยาก ทำอะไรอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไหม คนอย่างฉันไม่ชอบลีลา แล้วเธอคิดว่าไง
ฉัน
ไหน ไหนบอกว่าเชี่ยวชาญไงทำไมเหงื่อตกแบบนี้ล่ะ
ฉันแค่ร้อนเฉยๆค่ะ โอ้ อ๋อ
ก็เห็นหมดทั้งตัวแล้วยังจะอายอะไรอีก
รอยเปื้อนเลือดนี่แย่ละ ตอนนี้คุณรูดซิปโดนหนังจนเลือดออกหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ชอบให้ใครมาหลอกฉัน โดยเฉพาะผู้หญิง
นี่คือประจำเดือนของฉันเองค่ะ
เธอหลอกฉัน2 รอบแล้วนะ
เขารู้แล้วเหรอ คุณจะเบี้ยวค่าตัวใช่ไหมคะ พวกผู้ชายก็แบบนี้แหละ เชื่อถือไม่ได้
ฮัลโหล
ฮัลโหล พี่ลิลลี่ ฉันคิดดีแล้วนะคะ นักธุรกิจไต้หวันคนนั้นที่อยากเลี้ยงดูฉัน ฉันตอบตกลงค่ะ แค่เขาจ่ายเงินมา3 ล้านก็พอ
เฮ้ย สวีเซินเซิน
แย่งโทรศัพท์ฉันทำไม
3 ล้านฉันให้เธอเองนะแต่ว่า ถ้าเธอยังกล้าไปขายตัวอีกแล้วก็คอยดูว่าฉันจะจัดการเธอยังไง
น่ากลัวจัง3 ล้าน ไม่พอใช้เลยค่ะ ใช้ครั้งนี้หมดแล้วครั้งหน้าก็ต้องขายใหม่ หรือคุณจะรับเลี้ยงดูฉันล่ะคะ
ได้
เอ๊ะ ทำไมตอบตกลงง่ายจัง
ภายใน1 ปีฉันจะให้เงินเธอเดือนละ3 ล้านนะ ถ้าเธอท้องฉันจะให้อีก100 ล้านเพื่อเก็บเด็กไว้ แต่หลังจากเด็กคลอดออกมาแล้วเธอกับลูกต้องตัดขาดกันนะ
คุณจะให้ฉันมีลูกให้คุณงั้นเหรอ
ฉันไม่ชอบการคุมกำเนิดใดๆทุกประเภท อีกอย่างเป็นผู้หญิงของฉันต้องเป็นหน้าเป็นตาในสังคมให้ฉันด้วยหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันขายหน้านะ
อย่ากังวลไปเลยค่ะ ฉันจะทำให้คุณอยู่ในตระกูลผู้ดีเลยล่ะค่ะ
บัตรนี้มีเงิน10 ล้านนะแล้วคืนนี้ไปเจอฉันที่ปีฮั่นฮวา
ขอบคุณมากค่ะ ภารกิจถือว่าลุล่วงไปด้วยดี แม่ เซินเซินรีบกลับมานะลูก พวกนั้นมันมาอีกแล้ว แม่จะไม่ไหวแล้ว หนูจะรีบกลับไปเดี๋ยวนี้ค่ะ รอหนูนะคะแม่ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ไอ้พวกคนเลว แม่ เจ็บตรงไหนไหมคะ เซินเซินพวกมันจะไล่แม่ไปจากบ้านนี้
คงไม่ได้ไปขายตัวหรอกนะคุณหนูสวีไม่กลับบ้านทั้งคืนไปไหนมาเลย ระดับคุณหนูสวีไม่รู้ว่าตกคืนละเท่าไหร่ ถ้าคุณหนูสวีมานอนกับฉันสักคืนวันนี้ฉันจะไม่เอาเงินก็ได้นะแต่พรุ่งนี้จะมาใหม่
อีพวกหมารับใช้ เงินที่ติดพวกแกฉันจะใช้คืนทุกบาททุกสตางค์แน่นอน แต่พวกแกจะต้องขอโทษแม่ของฉัน
ขอโทษ ดอกทองยังมีหน้ามารักศักดิ์ศรีอีกเหรอ ถ้าไม่มีเงินมาให้ฉันแล้วก็ฉันก็จะอยู่ก่อกวนพวกแกสองคนอยู่ที่นี่แหละ
ถ้ายังกล้าแตะต้องฉันอีกแล้วก็ ลี่หวินเฉินไม่ปล่อยแกไว้แน่
เธอยังคิดว่าตัวเองเป็นคุณหนูผู้ดีอยู่หรือไงอ่ะตื่นได้แล้วนะบ้านตระกูลสวีนะล่มแล้ว นางสารเลวนี่เฮ้ย แกกล้าดียังไงอ่ะ
ถ้าวันนี้ทำร้ายฉันนะ พรุ่งนี้จะมีคนไปสับมือพวกแกให้เละเลย เงินในบัตรนั้นเพียงพอกับพวกแกต้องการแล้ว
คุณหนูสวีน่าจะรับเอาบัตรให้พวกเราตั้งนานแล้วนะครับจะได้ไม่เจ็บตัวจริงไหมพวกเราแค่โดนสั่งมานะ จะมาเอาอะไรกับพวกเรา ถ้าจะแค้นก็ไปลงกับคุณป๋ายนู่นนะเพราะเขาเป็นเจ้าหนี้
ออกไป
พวกเรากลับ
เซินเซินเจ็บไหมลูก หนูไม่เป็นไรค่ะ แม่คะ เรารักษาบ้านหลังนี้ไว้ได้แล้วนะคะ จะไม่มีใครไล่เราไปไหนได้อีกแล้ว ฮัลโหล
คุณนายสวี คือว่าสามีของคุณเพิ่งเสียชีวิตลงครับ
พ่ออย่าจากพวกเราไปนะคะ
คุณหนูสวี บิลค่ารักษาพยาบาลนะครับ
ศพพ่อฉันยังไม่ทันทำพิธีเลย ก็รีบเก็บค่ารักษาพยาบาลเลยเหรอ
มันเป็นระเบียบนะครับผมไม่มีทางเลือก
ตอนพ่อฉันยังมีชีวิตอยู่ ท่านบริจาคเงินให้โรงพยาบาลนี้ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ศพก็ยังไม่ทันได้ฝังเลย พวกคุณก็รีบคิดเงินซะแล้ว มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ
คุณหนูสวีพวกเราไม่มีทางเลือกจริงๆนี่เป็นคำสั่งของคุณป่ายนะครับ
หายโยนอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ได้ ฉันรู้แล้ว เงินฉันจะจ่ายให้ครบ ไม่ให้ตกหล่นแม้แต่สตางค์แดงเดียวเลย มาเอาของวางไว้ตรงนี้ ฉันเงียบเชียบอะไรแบบนี้ ฉันตั้งใจจะซื้อกระเช้าดอกไม้4 อันมาให้เป็นพิเศษ กลัวจะเศร้าเกินไปน่ะ ออกไป เฮ้อฉันมีเจตนาดีมาเยี่ยมแต่กลับไล่ฉันแบบนี้ได้ไง เธอนี่มันอารมณ์ร้ายจริงๆเลย ดูพ่อเธอสิเขาตายเพราะอารมณ์เกรี้ยวกราดของเธอแท้ๆเลย <laughs> ฮ่าหนึ่งบ้า อ้า ฉันต้องใส่ชุดนี้ไปร่วมงานที่ปีฮันวา ด้วยชุด ฉันเสียหายแบบนี้จะชดใช้ไหวไหม ทรงผมฉันก็เพิ่งทำมาใหม่ด้วย ปีฮันวาเหรอ
คืนนี้มาเจอกันกับฉันที่ปีฮั่นฮวา
เชอะ โม่ฟานคิดถูกแล้วที่ทิ้งเธอคนบ้านนี้เป็นบ้ากันไปหมดแล้ว แล้วรู้ไหมว่าถ้าคนบ้าฆ่าคนตายจะไม่ได้รับโทษประหาร แกฆ่ากูฉันเหรอ ไม่อยากเสียเวลากับพวกแกแล้วล่ะ ฉันกับโม่ฟานจะแต่งงานกันเดือนหน้า ปีเซินเซินเธอต้องมาให้ได้นะ โม่ฟานจะแต่งงานแล้วเหรอ เซินเซิน แม่คะ เขาจะแต่งงานแล้ว เย่โม่ฟานเขาจะแต่งงานแล้ว หนูไม่รัก เขาไม่รักหนูแล้วจริงๆ แม่จะไปฆ่ามันให้ลูกเอง แม่คะ แม่คะ หนูเหลือแม่แค่คนเดียวแล้วนะคะ แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย แม่ หนูใช้พวกเขาชดใช้ทุกอย่างที่ทำกับเราอย่างแน่นอน
ปีฮั่นฮวาเป็นคลับเฮาส์ที่โด่งดังที่สุดในปักกิ่ง คนที่สามารถเข้ามาที่นี่ได้มีแต่พวกเศรษฐีและคนที่มีหน้ามีตาในสังคม คนดังในเมืองนี้มักจะมาสนุกที่นี่เสมอ เฉพาะค่าบัตรผ่านประตูก็ประมาณ100,000 แต่ก็ยังมีหลายคนที่ยอมจ่ายเพื่อจะได้เข้าร่วมสังคมชั้นสูงนี้
ไปเจอลี่หวินเฉินดีกว่า เอ๊ะ เสียงนี่มัน
เซินเซิน
ทำไมต้องเจอเขาที่นี่ด้วย
ใช่เธอจริงๆด้วย ถึงเราเลิกกันไปแล้วแต่พี่ก็ยังเป็นพี่โม่ฟานของเธอเหมือนเดิมนะ
<laughs> ไม่ต้องพูดห้อมค้อมขนาดนั้นหรอก หรือนายอยากจะแอบคบกับฉันงั้นเหรอ
พูดอะไรไร้สาระน่ะ
จริงสิ ยังไม่ได้แสดงความยินดีกับคู่แต่งงานใหม่เลย ขอให้นายกับปายหยวนหยวนมีลูกเร็วๆ อายุก็มากแล้ว ถ้าไม่รีบมี เดี๋ยวจะไม่มีแรงเบ่งลูกนะ
เซินเซินระวังคำพูดเธอหน่อยเธอเป็นลูกผู้ดีนะ
<laughs> ไม่มีตระกูลสวีต่อไปแล้ว ฉันไม่กล้ายกระดับตัวเองขนาดนั้นหรอก นายก็มองฉันสูงเกินไป
เธอกับลี่หวินเฉินเป็นอะไรกัน
ให้ทาย
จริงเหรอเธอทำแบบนี้ไม่เห็นแก่หน้าคุณลุงสวีเลยเหรอ
แล้วนายมีอะไรดีมาสั่งสอนฉัน
สวีเซินเซินมานี่
ทำไมต้องมาตอนนี้ด้วย กำลังจะมากุเลย หวินเฉินโกรธฉันเหรอคะ
เปล่าเธอไม่รู้จักมารยาทหรือบ้างไง
ค่ะ แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ฮึ
หา
ที่
ปล่อย โมฟาน
สวีเซินเซินอี
เขาจะโกรธไหมนะ
ทำไมใส่ชุดไม่สดใสแบบนี้
เขาไม่รู้งั้นเหรอ
ไปเปลี่ยน
ฉันชอบชุดนี้ค่ะ คืนนี้ใส่ชุดนี้ได้ไหมคะ
สวีเซินเซินอย่าลืมฐานะเธอสิ
จริงด้วย ฉันมีสิทธิ์เรียกร้องอะไรได้อีกล่ะ ขอโทษค่ะ งั้นฉันเปลี่ยนชุดนะคะ พ่อ
สวีเซินเซินจะอยู่ในนั้นทั้งคืนเลยไหม งานเลี้ยงจะเลิกแล้วนะ
พ่อคะ คนที่มารังแกแม่กับหนู หนูจะเอาคืนพวกมันอย่างสาสม เริ่มจากป๋ายหยวนหยวนเป็นคนแรก คุณลี่อยากช่วยฉันเปลี่ยนชุดไหมคะ
เธออย่ามีลูกไม้อะไรจะดีกว่านะ
ลูกไม้อะไรกันคะคุณลี่ ฉันแค่จะให้คุณช่วยอะไรสักหน่อยได้ไหมคะ
ก็ต้องดูพฤติกรรมของเธอก่อน
แสดงว่าคุณก็ ความสดใสใหม่มีเวลาจำกัด
งั้นฉันต้องรีบแล้วล่ะ
คุณว่าฉันสวยไหม โอ๊ย
ผู้หญิงแบบเธอ ฉันเจอมาเยอะ ก็เป็นแค่ของเล่นในสายตาของคนอื่น
คุณลี่ คุณทำฉันเจ็บนะ
อย่าคิดจะเล่นลูกไม้อะไรอีกนะ
รับทราบค่ะ ฉันรับเงินคุณแล้ว ฉันไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน คืนนี้คอยดูฉันให้ดีนะคะ
ห้องจัดเลี้ยง
เชื่อ
มาแล้วเหรอ ทำไมช้าจัง
สวีเซินเซินก็ช่างเหลือเกิน พ่อเพิ่งตายไปแท้ๆแต่กลับมาอ่อยผู้ชายถึงที่นี่
เฮ้เธอพูดว่าอะไรนะ พ่อเพิ่งตายงั้นเหรอ